ค่ะดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ
แปดก็เป็น
แดดไม่ค่อยแจ่มไม่ค่อยจ้าค่ะ วันนี้เหมือนสลัวสลัวเหมือนฝนจะมาแล้วค่ะ มันเพราะว่ามันแล้งไปนานแล้วค่ะ บ้านของคุณแม่ค่ะ ค่ะฝนก็จะเริ่มมาอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณแม่มีรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะพันเจ็ดไม่ขายขายพันหกค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ เป็นช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ พันเจ็ดไม่ขายค่ะ วันนี้คุณแม่โปรค่ะ โปรพันหกนะคะ ค่ะมันต้องโปรออกค่ะ ถ้าคุณแม่ไม่โปรออกก็คุณแม่ก็ ไม่ต้นทุนน้อยค่ะ ต้องใช้ทุนหมุนเวียนกันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนำผ้าใหม่เข้ามาอีกนะคะ ค่ะราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นลายค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะเขาก็บางคนก็เรียกนางสนมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ รหัสเจ็ดนะคะ ดูนะคะ ค่ะเป็นรหัสเจ็ดค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เนื้อผ้า นิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ รอบโปรนะคะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็รอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เป็นช่องทางน้ำไหลเหมือนกันนะคะ ค่ะเรียกว่านางสนมค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ พันเจ็ดไม่ขายขายพันหกเท่าทุนโปรเท่าทุนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรนะคะ ค่ะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นรอบโปรค่ะ คุณแม่ต้องโปรออกนะคะ ถ้าไม่โปรคุณแม่ใช้ไม่หมดค่ะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเราต้นทุนน้อยค่ะ ค่ะเราต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ ค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เป็นรอบโปรโมชั่นค่ะ
ก็บอกอยู่ สองมัน มันก็ไม่นาน มันจะมันมันไป
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ลายดอกมะเขือพื้นผ้าเป็นสีฟ้าครามเข้มค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ รอบโปรค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ นิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะเขาเรียกว่ารอบโปรโมชั่นค่ะ ลายดอกมะเขือนะคะ ผืนผ้าเป็นสี ค่ะ สีฟ้าเข้ไอสี สีครามค่ะ ฟ้าครามนะคะ ค่ะ ครามเข้มค่ะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ผืนนี้ เป็นสีเปลือกมังคุดเข้มนะคะ ค่ะ สีเปลือกมังคุดเข้มค่ะ ลายดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะ สี สีเปลือกมังคุดเข้มค่ะ เป็นลายดอกผักขะแยงนะคะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เหมาะสำหรับเราจะไปฝากญาติพี่น้องค่ะ เป็นคนผู้สูงวัยก็ได้นะคะ ผู้สูงวัยผู้สูงอายุค่ะ หนึ่งพันอ่า หนึ่งพัน หกร้อยบาทนะคะ รอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้องรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะลายดอกผักขะแยงค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้เป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ ลายนพเก้าค่ะ สีม่วงก้าวหน้าก้าวหลังนะคะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาท รอบไอรอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ท่านเข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะ ดูคุณแม่ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะ ดูภาพนิ่งค่ะ แอดไลน์นะคะ ท่านทักมาว่าตรงปกกันไหมหมายเลขนี้ท่านทักมาภาพนี้ ท่านทักมาตรงปกกันไหมอยากให้เห็นภาพด้วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ค่ะ ให้แอดไลน์ค่ะ ทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะ ถ้าทำไม่เป็นค่ะ ค่ะ ลูกหลานเรามีค่ะ ลูกหลานเราเก่งค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งเรื่องนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรค่ะ ค่ะลูกหลานเก่งทางออนไลน์นะคะ ค่ะเราปรึกษาลูกหลานค่ะ แอดไลน์แล้วคุณแม่ส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะ คุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะ ไม่รับเก็บเงินปลายทางโอนเงินส่งของค่ะ ค่ะส่งทั่วไทยค่ะ ส่งถึงเร็วนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรค่ะ ช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่ค่ะ รหัสเก้าค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยค่ะ สวยค่ะ ค่ะสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ต้องมีช้างค่ะ ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีช้างค่ะ ค่ะส่วนมากการมัดหมี่ค่ะ วงการมัดหมี่ท่านจะมัดเชิงล่างเชิงบนแบบนี้ค่ะ ใส่ประจำนะคะ ช้างน้อยนี่ค่ะ ค่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจาง ใส่ออกงานบุญไหนก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ ค่ะงานบุญนะคะ บุญบวชบุญแต่งก็สวยค่ะ ค่ะใกล้จะเข้าพรรษาแล้วค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกบุญออกงานนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะผืนนี้ เป็น ค่ะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ผืนนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันเม็ดมะขามค่ะ แดงเม็ดมะขามเขาเรียกว่า ค่ะ สวยค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ ค่ะ เป็นไหมน้อยกำมือเดียวนะคะ นิ่มมากค่ะ ลายดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ลายดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะ ผู้สูงวัยชอบมากค่ะ ลายเล็กๆแบบนี้ค่ะ เราจะไปแปรรูปตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงก็เหมาะสมนะคะ หรือนุ่งสดๆเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นลายดอกผักขะแยงค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะขั้นค่ะ เป็นหมี่ขั้นนะคะเขาเรียกว่า บางคนก็เรียกว่าลายปลาซิวค่ะ นี่ก็ดอกผักขะแยงนะคะ คุณเรียกยายเรียกดอกผักขะแยงนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ สวยค่ะ ค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เอาไป ค่ะ บางทีก็เอาไปให้ผู้สูงวัยใส่นะคะ ไปเป็น ของขวัญไหว้ให้กับคุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะ ลายพวกนี้ค่ะ ลายเล็กๆค่ะ ลายดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะ นี่ก็นพเก้าค่ะ ก้าวหน้าก้าวหลังนะคะ จี้เพชรค่ะ ใช่นพเก้าจี้เพชรนะคะ พูดผิดขออภัยค่ะ มันคล้ายกันค่ะ ค่ะ นี่ก็ลายจี้เพชรนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ลายจี้เพชรนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ จี้เพชรค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะลายนี้เหมือนลายเหมือนเราพนมมือนะคะ เหมือนพนมมือใส่กันเหมือนเรายกมือไหว้ค่ะ ดูแล้วค่ะ บางท่านก็เรียกประตูโขงค่ะ ค่ะ รหัสแปดนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นรอบโปรโมชั่นค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งเนี่ยค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าปวดแข้งปวดขา อย่าเจ็บอย่าจน บุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ